สวัสดีครับผมช่องเกษตรธรรมะธรรมชาติครับ ครับ วันนี้มาดูว่าการปลูกมันนา อายุ สี่เดือนครึ่งครับ สี่เดือนครึ่งครับ ว่าเราใส่ปุ๋ยตอนอายุ ประมาณ สามเดือนกว่าๆครับ ใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ครับโพแทสเซียมโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ แล้วมันมันหยุดการเจริญเติบโตหรือเปล่าครับเขาบอกว่า ดูรายคลิปนะครับว่าพอใส่ปุ๋ยศูนย์ศูนย์หกศูนย์แล้วมันจะ ชะงักการเจริญเติบโตครับ แต่ว่าผมมาดูนี้ ไม่นะครับ เพราะว่าหลังจากที่ใส่ปุ๋ยไปครับนะครับ อันนี้ก็พื้นที่ประมาณห้าไร่ครับ ผมใส่ไปประมาณสองสอบครึ่งนะครับ ครับ ก็คือ ไร่ละครึ่งกระสอบเลยครับ มันก็ไม่เจริญไม่หยุดการเจริญเติบโตนะครับ คือว่าดูครับ อย่างตัวนี้ก็สูงจนมาท่วมหัวเลยครับ เพราะว่าพอฝนตกใส่ มันก็ ปุ๋ยก็ละลายแล้วก็ซึมลงไปใต้ดินครับ แล้วก็ ไม่เห็นว่าเขาจะหยุดการเจริญเติบโตนะครับ พอฝนตกใส่ กลับกลายเป็นยอดอ้วนอวบแล้วก็ ต้นสูงขึ้นมาครับเห็นไหมครับ มันต่อยอดขึ้นมา ยอดที่ต่อมาใหม่ก็ อวบสมบูรณ์ดีครับ ก็คือ คือว่าถ้ามีปัจจัยคือความชื้นในดินครับ มันก็ทำให้มัน สามารถหา น้ำหาความชื้นหาปุ๋ยกินได้ดีกว่าเดิมครับต้นก็จะอ้วน นะครับ ยอดจะอวบยอดจะอวบแล้วก็ใบจะใหญ่ครับ ผมก็มือใหม่นะครับ แต่ว่าวันนี้จะมาดูพามาดูหัวด้วยครับว่า มัน ใส่ปุ๋ย ศูนย์ศูนย์หกศูนย์แล้วหยุดการเจริญเติบโตหรือเปล่าครับ ก็สรุปได้เลยครับว่าไม่หยุดการเจริญเติบโตนะครับ ตัวนี้ก็ สี่เดือนครึ่งครับ วันที่สิบหก ไอเมษาครับ ปลูกวันที่หนึ่งธันวาครับหนึ่ง สอง สาม สิบแปลงนี้ครับ เดือนธันวาคมครับ ปีหกหกก็ได้ ครับสี่เดือนครึ่งนะครับ ก็ดูครับ แต่ว่าใส่ปุ๋ยช่วงประมาณ เกือบเกือบเดือนแล้วครับ ใส่ปุ๋ยไปเกือบเกือบเดือนแล้วครับ ช่วงสามเดือนครึ่งครับ ใส่ครับ ก็พอใส่แล้วฝนก็ตกมา ผมใส่ปุ๊บ เอาใส่ปุ๋ยเอามาโรยไว้รอบโคนต้นครับ แล้วก็ ปุ๋ยโพแทสเซียมคลอไรด์มันจะไม่ละลายนะครับ ผมใส่ก่อนฝนตก ผมดูข่าวพยากรณ์ พอใส่ไปแล้ว ประมาณเกือบอาทิตย์ครับ ฝนก็ตกพอดีครับ เม็ดปุ๋ยก็ที่แรกก็แดงๆนะครับ พอฝนตกปุ๋ยก็ละลายไปพอดีครับ แล้วก็ใช้ปุ๋ย ปุ๋ยน้ำครับยี่ห้าห้า ใส่ถังฉีดยาแล้วมาหยอดตรงโคนมันครับ ช่วงแรกๆครับสองรอบครับ สองรอบแล้วก็ฉีดทางใบไปเจ็ดรอบครับ ฉีดปุ๋ย สูตรยี่ห้าห้า ครับ ไปประมาณ ห้ารอบครับ บางวันก็สิบวันบ้างฉีดครั้งหนึ่งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งบ้างครับ ฉีดวนไปวนมาทีนี้ก็เดี๋ยวมามาฉีดศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่ทางใบนี่ครับผสมกับยี่ห้าห้า ก็ประมาณสองรอบครับ แต่ว่าทางดินใส่ไปรอบเดียว ตอนลองลองตอนช่วงแรกก็ลองพื้นไปประมาณ ครับ ก็ประมาณไร่ละครึ่งสอบเหมือนกันครับ รองพื้นก็เป็นสูตรสิบห้าแล้วก็ยี่สิบเอ็ดสี่ยี่สิบเอ็ดครับ แต่ว่า รอบสามเดือนครึ่งนี่มาลองใส่ปุ๋ยศูนย์หกศูนย์ครับระเบิดหัว ปรากฏว่าฝนตกใส่พอดีครับ แล้วก็ ผมว่าเอ๊ะเขาบอกว่าใส่ปุ๋ยศูนย์หกศูนย์แล้วก็ มันจะชะงักปุ๊บ ใบมันจะเหลืองหรือว่ามันจะไม่ขึ้นต้นครับมันจะ คล้ายว่ามันจะหยุดแคะแกนหรือว่ามันจะลงหัวอย่างเดียวไม่นะครับมันก็คือขึ้นยอดอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าฝนเป็นปัจจัยนะครับ ความชื้นมีมันก็ขึ้นครับใครว่ามันจะหยุดครับเขาว่ามันจะหยุดมันไม่หยุด <laughs> ก็อย่างที่เห็นนะครับมันไม่เห็นหยุดเลยครับ ที่มันหยุดเพราะว่ามันแรงมากๆช่วงคือคือมันจะโตช้ามันก็ไม่หยุดนะครับมันจะขึ้นช้าแต่พอฝนตกปุ๊บมันก็เห็นไหมยอดอ้วนอวบกว่าเดิม อันนี้ฝนก็ หยุดตกตกที่ประมาณ วันที่ยี่สิบสองมีนาคมครับอันนี้ก็ มันก็ตกมาประมาณยี่สิบกว่าวันแล้วครับเกือบเกือบเกือบเดือนแล้วครับวันนี้จะพามาดูหัวนะครับว่าหัวโตหรือเปล่าครับนี่ครับ ก็ผมว่ามันหัวเร็วหัวขึ้นเร็วนะครับแปลงนี้เพราะว่าดินไม่ค่อยแน่นนะครับ ของน้องชายที่สูบน้ำใส่ห้ารอบแล้วก็ฉีดปุ๋ยสิบกว่ารอบเนี่ยก็ไม่ได้หัวโตกว่านี้เลยนะครับ ก็มีหลายคนบอกว่าสูบน้ำแล้วทำให้ดินแน่น ถ้าโดนโซนไปดินเหนียวดินอะไรก็มีสีแน่นนะครับพอมันแห้งมันจะแน่น แล้วก็แต่ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะครับ มาดูหัวกันเลยครับ ก็ อ๋อเดี๋ยวบางจุดก็เห็นไหมครับไม่มีเศษหญ้าเศษอะไรก็คือ แข็งบางอยู่ครับเนี่ย ครับบางจุดนะครับ โอ้เป็นก้อนเลยครับอันนี้มันเป็นดินเป็นก้อนเลย น้องหัวมัน เออข้างล่างก็ชุ่มๆบ้างอยู่นะครับนะครับ มีความชุ่มบ้างอยู่ครับพอได้รากฝอยนะหากินนะครับ เนี่ยหัวมันเจอแล้วครับ ครับ โอ้มันก็โตอยู่นะครับ ครับหัวเยอะอยู่ครับแต่หัวมันลงลงล่างเลยครับ ลงไปหากินข้างล่างครับ ครับหัวก็โตบ้างเลยครับ เท่าแขนเด็กเลยครับนี่ครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งเท้าแล้วนะครับมันยาวไปนู่น โอเคครับ คิดว่า เดือน เดือนสิ้นเดือนเมษายนน่าจะโตกว่านี้ครับ ดินก็แห้งเลยครับ ครับ หัวเยอะอยู่ครับหัวใหญ่อยู่ ข้างล่างใหญ่ไปนู่นครับ ใหญ่ไปอยู่ครับ โอ้โหต้นไม่สูงนะครับแค่เมตรกว่าๆแต่หัวก็โตอยู่ครับ นิดนึงแน่นนิดนึง ครับ ผมว่ามันอยู่ที่ดินนะครับ บางโซนดินไม่ดีนี่คือปลูกก่อนเกิดก่อนเป็นดินทราย อันนี้ดินออกเป็นเป็น ดินแบบนี้รู้สึกว่า มันจะหัวโตดีครับดิน ร่วนปนทรายปนออกดำๆนิดนึงครับ หัวโตดีอยู่ครับ เดี๋ยวไปหาโกยอีกครับ ชอบเลยครับการโกย หัวมันนี่ครับ เดินไปดูนะครับ นี่ต้นใหญ่นี่ครับ นี่ต้นนี้อวบดี ลองดูหัวดูครับ สี่เดือนครึ่งไปถึงไหนแล้วครับโอ้โห อย่างเดียวแล้วครับ โกยง่ายครับตอนนี้ดินนิ่ม ดินไม่ค่อยแข็งฝนตกใส่รอบเดียวนะครับตั้งแต่ปลูกมา ตกเดือนมีนาคมครับ ครับ ตกรถงวดเดียว ดินที่ แห้งแล้ง ไม่เคยรับฝนก็รับไปแต่ว่าตกแรงพอสมควรครับ เห็นไหมแดดมันแรงมากเมษาเนี่ยครับแห้งเร็วมากเลย ครับโอ้หัว หัวก็มีแล้วครับ นี่ก็หัวมันโอ้ยหัวนี่หัวไม่ค่อยโตครับโอ้ยแต่ก็โตอยู่ข้างล่าง ข้างล่างโตอยู่ครับ ยาวไปนู่นครับ ครับเท่าแขนเด็กเลยครับ เท่าแขนแล้วครับ ครับ มันคือมันใหญ่กว่านิ้วโป้งตีเท้าแล้วครับมันยาวไปข้างล่างนะครับหัวยาวนะครับ ใช้จะลงไปหากินน้ำข้างล่างครับขึ้นมาข้างบนไม่ได้ดู หัวก็โตอยู่ครับ ใหญ่กว่านิ้วโป้งเท้าแล้วครับเท่าแขนเด็กๆแล้วครับ ยาวลงไปนู่นครับ โอเค ถ้าผลอีกรอบนึงก็น่าจะหัวใหญ่กว่านี้ครับ นี่ก็ เดือนมีกลางเดือนเมษานะครับสิบหกเมษา ก็ได้ประมาณนี้ครับ ครับก็วันนี้ก็มาสรุปว่าเออ มันที่ใส่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ แล้วก็ ไม่หยุดการเจริญเติบโตทางยอดนะครับ ก็คือไปต่อได้ครับ ขนาดใส่ใส่จะว่าดินแดงเลยนะครับ โรยรอบรอบทรงพุ่มนี่ครับ ที่ผมเคยทำคลิปไว้ก็ เยอะพอสมควรเลยครับคิดว่าจะชอกจะเหลืองแต่ไม่นะครับก็ <laughs> ใส่ศูนย์สูตรเดียวก็ ยอดอ้วน ใบอวบนะครับเพราะว่าเจอฝนตกครับ คลิปนี้ก็เป็นการศึกษาเรียนรู้นะครับว่า เราใส่ปุ๋ยแล้วมันหยุดไหม ก็คือมันไม่หยุดหรอกครับ <laughs> ฝนตกมามันก็ไปต่อแล้วครับนะครับยิ่งอีกเดือนสองเดือนยิ่งถ้าฝนตกใส่อีกงวดนึงยิ่งสูงกว่านี้ครับ โอเคครับคลิปนี้ก็พามาชมประมาณนี้นะครับว่าหัวก็เริ่มโตแล้วครับ แล้วก็ยอดก็ไปต่อได้นะครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม